สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ คลิปนี้พามาชมหน้างานครับ วันนี้พาทีมงาน รถดำดินนะครับมา วิ่ง หินลูกรังนะครับ ทำถนน ลูกรังงามๆครับลูกรังงามๆเลยนี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สามครับ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับวันนี้เอาลูกรังมาลง ให้อ่า อ่า อบจนะครับ มหาสารคามนะครับผม ทีมงานอบจมหาสารคาม นะครับ ก็กราบขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็เรียกใช้บริการทีมงาน ได้ดีเสมอมาครับทั้งหิน คุกหินลูกรังนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ วันนี้ก็ รถมา เจ็ดคันนะครับเจ็ดคัน เป็นทีมงาน เมืองมหา หนุ่มเมืองมหาสารคามครับ ทีมงานเจ้าของไป เรียนเขาเบิดนะครับ ไปขนข้าว หินลูกรังสวยๆครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ โทรสั่งจองในเมืองสารคาม หรือว่า เขตนอกเมืองนะครับ ก็สั่งจองได้นะครับผม โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ